ฮัลโหล วันนี้เรามาเจอรถดีๆ น่าใช้อีกคันหนึ่งนะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ จะเป็นของ Honda Honda เอชอาร์วี นะคะ ราคาตัวเนี้ยจัดโปรโมชั่นแล้วก็ถูกมากๆ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันนะคะ ตัวรถ เอช อาร์ วี ตอนนี้ค่ะ เป็นรถอีกคันหนึ่งที่แนะนำที่ราคาไม่สูงมาก เป็นรถน่าใช้ ตอนนี้ราคาเราจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน นะคะ ตัวนี้จะเป็นปี สิบเจ็ด จดทะเบียน สิบแปด นะคะ เจ้าของซื้อป้ายแดงมาเลย เลขไมล์ไม่ถือว่าเยอะมาก รถเข้าศูนย์นะคะ ตัวโฉมตัวรถนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว S นะคะ มีไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้จะเป็น gen ใหม่แล้ว gen ปี สิบแปด นะคะ แล้วก็รายละเอียดไฟนะคะ ไฟตัวนี้ยังไม่เป็น แอล อี ดี เพราะมันจะเป็นตัว S สีขาว กุญแจนะคะ กุญแจเป็นรีโมทให้นะคะ ให้ทั้งสองพวงเลย ภายในนะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้า เบาะผ้าผสมเบาะหนัง จะมีหมวด หมวดนะคะ ตัวหมวดประหยัดน้ำมันนะคะ ตัวนี้ ตัวหมวดประหยัดน้ำมัน แล้วก็มีฟังก์ชันพวงมาลัย แอร์แบ็กคู่ เครื่องเสียงเดิมนะคะ เครื่องเสียงเดิมติดมาจากตัวรถเลย เลขไมล์ณปัจจุบันตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เลย ของเนี่ยเขาซื้อป้ายแดงมานะคะ มี book service ให้นะคะ book service เข้าศูนย์ตามระยะของเขาเลยนะคะ นี่อัปเดตเลยนะคะ อัปเดตตามศูนย์เลย แล้วก็คู่มือมีให้นะคะ ยู เอส บี สามารถใช้ได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มสตาร์ทแล้วนะคะ เป็นปุ่มสตาร์ท มี cruise control นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ปรับเครื่องเสียงซ้ายขวาได้เลย รับโทรศัพท์ในรถได้นะคะ ตัวนี้เป็น gen ใหม่แล้ว เดี๋ยวรายละเอียดภายในนะ ภายในของตัวรถ ตัวรถสีขาว ช่วงล่างดี ประวัติดี เจ้าของเนี่ย แกเจ้าของคนเดียวเลยนะคะ ตัวนี้นั่งข้างหลังก็นั่งสบาย รถประวัติดีไม่เคยติดแก๊สนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องพันแปดนะคะ เครื่องพันแปด มีหูฉลามนะคะ เป็นเสาอากาศหูฉลาม เวลาฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม จะชัดอยู่นะคะ แล้วก็ฝาท้าย ฝาท้ายเรามาดูกัน ตัวรถนะคะ ฝาท้าย ใส่ของได้เยอะนะคะ ใส่ของได้เต็มเลย เบาะเราสามารถพับได้นะคะ
เบาะเราสามารถพับได้เลย พับได้สุดเหมือนกัน พับได้สุดใส่ของได้เยอะนะคะ ของ Honda เอช อาร์ วี ตัวนี้
เบาะนอนราบได้เลยนะคะ ใส่ของได้เยอะ เด็กๆขึ้นไปนั่งได้สบายเลยนะคะ ถ้าเกิดจะไปแค่สองคนแล้วก็เด็กนะคะ ปูเสื่อปูอะไรนอนสบายเลยนะคะ แล้วก็รายละเอียดตัวรถ แนะนำให้ใช้ตรงที่ว่าราคาคันนี้เราจัดโปรโมชั่นค่อนข้างจะถูกเลย ลูกค้าที่ไม่มีประวัติหรือไม่มีเครดิตนะคะ สามารถตัวรถจัดได้เยอะนะคะ แล้วก็รายละเอียดเดี๋ยวก็เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ห้องเครื่อง ห้องเครื่องสะอาดนะคะ ประวัติอุบัติเหตุที่คว่ำชนหนักน้ำท่วมเราไม่มีนะคะ ทางเราการันตีเลยนะคะ ฝากระโปรงก็เดิมๆเลยนะคะ ฝากระโปรงตัวรถนะคะ ตัวกันความร้อนของ Honda ก็ยังอยู่ มอกนะคะ มอกฝากระโปรงก็ยังอยู่ น้ำมันนะคะ น้ำมันตัวห้องเครื่องไม่มีซึมนะคะ เครื่องเดินนิ่ง เดินนิ่ง ไม่มีสะดุดไม่มีสะอึกเลยนะคะ ตัวดอกยางนะคะ ดอกยางเนี่ยเต็มๆเลยนะคะ ของมิชลินนะคะ ขอบยาง สิบเจ็ด นะคะ ล้ออัลลอยนะคะ สองหนึ่งห้าทับห้าห้าหนึ่งเจ็ด นะคะ ยางปี ยี่สิบสอง เลย ทั้งสี่เส้นเหมือนกันหมด คันนี้แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ตอนนี้มีการจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ราคาตัวรถจัดได้เยอะ น้ำมันเต็มถัง ลูกค้ามีประวัติมีเครดิต ดอกเบี้ยเริ่มต้น สอง บาทนิดเดียวนะคะ สนใจติดต่อเบอร์ข้างล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ